มาเลย ไอ ดี ของ ที ไอ ไหมหรือ ที แอล Super Lamon เหรอ ไม่รู้แหละ แต่ ไอ ดี นี้ เจ้าของ ไอ ดี ซื้อผ่านกับสุรเดชนะครับ วงอาสาที่เรารู้จักกันอันนี้มีติ๊กถูกอะ ในกลุ่มอะขาย ไอ ดี อะเขาขาย ไอ ดี อยู่แล้ว และ เจ้าของ ไอ ดี บอกว่าอยากให้ผมเปิดให้ ผมไม่ทราบนะว่าเจ้าของ ไอ ดี จะชื่ออะไร แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ เห็นคลิปผมแล้วก็ ไม่รู้แหละว่า มาเล่นเกมนี้เพราะผมหรือเปล่า นะครับ อ่า ถ้ามาเล่นก็ อยากให้กลับไปที่เดิม ผู้เล่นครับ ก็ถือว่า มาเจอเกมที่ดีแล้วครับ วันนี้ก็พี่เขาก็จัดมา สามหมื่น เอฟ ซี point บอกว่าใช้ point ตามสบายแต่อยากได้ตัวที่ขายได้หน่อยนะครับ อ่ะโอเค ผมจัดให้เพราะว่าทีม หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วไงนะครับ ขอเน้นตัวขายได้ มาลุยกันเลยทุกคน ก่อนที่จะรับชมกันอย่าลืมกระทืบไลค์หัวใจแชร์ และ subscribe ทุกๆช่องทางติดตามทุกช่องทางด้วย TikTok ไอ จี Facebook และ YouTube ไปกดกัน ใครยังไม่ได้กด พร้อมแล้ว ลั่นครับ มา เราจะลั่นแพ็คนี้รอมฎอน แล้วก็แพ็คข้อเสนอ Limited F ทุกอันที่ขายได้ แล้วก็แพ็คของคานิวาลหรือคาคาคาราบาวเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับสองร้อยเนี่ยเราไม่เปิดนะ เพราะมันเปิดไม่จำกัด แล้วก็จะมาในส่วนของหน้า Top Event จะเปิดตรงนี้อีก ยี่สิบ ครั้ง นี่ครับ เป็นอันสิ้นสุดนะครับ ในวันนี้มาดูกันว่าจะได้ตัวไหนบ้าง เริ่มจาก แพ็คเล็กๆก่อนเลยครับ ไป ใบแรกก็ไม่บล็อกเลยเหรอ อี เอ จะไม่วอล์กกันเลยเหรอ เอาดีๆ แม่อย่าแกล้งกันเล่นสิ เอาดีๆนะ กี่พัน สองพันล้าน เกิดจัด เดบาร่าครับ ใบแรกก็มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มาแล้วเว้ย แหลมมาแล้ว รอมฎอนเมื่อเช้าเราทีละห้าไปแล้ว ขอทีละสามดีกว่า ลุ้นให้วอล์กอย่างเดียว What the fuck เฮ้ย มึงบ้า เรียบร้อย ร้อยสี่สิบล้านครับ เขาเรียกว่าเปิดสังเวย เหมือนเมื่อเช้าที่ผมเปิด จัดไป โอซิเมน โอซิเมนบอกคนดู มันจะมีวาสนาได้เห็นพวกนี้เปล่าวะ จัดมาหน่อยเด้ จัดมาหน่อยเด้ อย่างน้อยข้ามร้อยสามไปก็พอ
แหลมกรูขออนุญาตขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้านนะ แง น
เรียบร้อย เดมเบเล่ครับ อันนี้ของคานิบาล ข้ามๆไปเลยถ้าไม่วอล์กคานิบาลข้ามๆไปได้เลยครับ ต้องฉูช่าช่าฉูฉูช่าเท่านั้น โอ้โห แย่อยู่นะ เฮ้ยมันฉูช่าช่าฉูฉูช่าว่ะ อะไรวะ อันนี้อันนี้ผมเข็ดแล้วเมื่อเช้าหลอกกูดีใจไปละครั้งหนึ่งกูไม่ดีใจมึงละ โอ้โหไม่ แอล ดับเบิลยู ถ้า แอล ดับเบิลยู หลุยที่อาร์ตครับ เรียบร้อย อ่ะอันนี้หมดไปละ แล้วก็ มาที่นี่ครับ โอ้โหไม่วอล์กเลย อี วาย อี วาย โอ้โห ยี่สิบสองล้าน เน้นขายได้นะครับเน้น จบเลยนี่จบเลย เรียบร้อย หมดละใช่ไหมขายได้เหลือใบนี้ใบเดียว ห้าแพ็คก่อน โหอันนี้ผมต้องใส่สามเลยว่ะ มา หลวงปู่ตู่ หลวงปู่ตู่ จู่จ้าจ้าจู่จู่จ้า พร้อมแล้ว กด แม่งเอ้ยตำนาน โอ้ยกูเห็นหลังตำนาน โอ้โหข้างหลังกาตำนาน โอ้โหตำนานแท้ๆ โอ้ยังจบเลยเฮีย โอ้ตำนานไม่อยู่โอ้โหโคตรเยอะอะ โอ้เรียบร้อยครับ คาร์ลอสเตเวส จบแล้ว ยังดีนะได้ฮาแลนด์มา รวมรวมไอดีนี้ก็ รวยไหม ฮาแลนด์เตเวสโอ้สามพันกว่าล้านอยู่ สามพันกว่าล้านครับหมดไปสองหมื่น point ก็ถือว่าคุ้มกำไรพันล้าน
แหลมไอเลข สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ กลางจอคือมันติดหนี้ปะให้กรูทวงให้ไหม
สวยครับ
เอาแค่ตักเตือนหรือตัดแขน
อ่ะไม่ใช่ครับอันนั้น top donate ครับขอบคุณมากครับ ที แอล Super Lemon ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มาเปิดเด้อให้คนดูได้ดูสนุกสนุกมามามาคนดู ไอดีจานโจ นานๆกลับมาต้อนรับแบบดีๆงามๆหน่อยไปวันนี้เพียพระอาจารย์ร่ำรวยเราจัดพระอาจารย์เลย แต่ว่าเดี๋ยวแพ็คนี้เราจะยังไม่จัด ผมมั่นใจผมคิดว่าน่าจะยังไม่ออก ห้าแพ็คนี้ โอ้โห มาไว มาไวเฉย ห้าพัน point ทุกคน ไอดีของจานเนตนะครับเจ้าเนต X แดนห้าครับ แพ็คแปดพันให้ผมเลือกให้เลยว่าจะเอาแพ็คไหนซึ่ง ยังไงมันก็ต้องเลือกเป็นของกิจคาราบาวนะครับเพราะว่าตัวราคาแพงกว่าเยอะมากนะครับตัว หกพัน สองตัว ซึ่งกล่อง F เนี่ยไม่มีตัว หกพัน มีอะมีโดมีอะไรพวกนี้แต่มันได้ยากมากนะครับ เอาง่ายว่าโอกาสที่จะได้โดเหมือนโอกาสที่เขาจะรักพวกเองอะคนดู มันน้อยริบหรี่เลยเพื่อน เออ นะแต่อันเนี้ยมันก็ยังพอมีกิจคาราบาวอะนะครับมาซะหน่อย ลองซะหน่อยห้าก่อนเลยเปิดหัว วินเทอร์มาว่ะ อุ้ยมาร์เคมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมใบตึงๆมาหมดแล้ววะ ทำไมใบตึงๆมันมาหมดแล้ววะ อาจารย์ตู่ดีไหม ได้คาร้อนลั่นห้าร้อยอ้าว แอล ดับเบิลยู เจ็ด ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด อย่างน้อยก็ร้อยเจ็ดหรอวะ อย่างน้อยก็ร้อยเจ็ดหรอวะเอา เฮ้ยหลุยดิอาร์ตว่ะ แหลมดิวะ กี่พันล้าน ก็สามพันแปดเอา ก็สามพันแปดเอาเพื่อน ชิดเคหลุยดิอาร์ตว่ะ คุ้มเลย รวยเลยครับวันนี้ ลั่นลั่นเรียบร้อยครับเจ้าเนต มา
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.